ขอต้อนรับเข้าสู่รอบกองไฟ Podcast สวัสดีครับ ผมตะเกิ้ลและเพื่อนๆจาก ThailandOutdoor จะมาพูดคุยและแบ่งปันเรื่องราวหลากหลาย ที่ทำให้คุณมีความสุขกับการออกไปใช้ชีวิตกลางแจ้งครับ คุณเคยรู้สึกเหนื่อยกับโลกที่เร่งรีบและสับสนวุ่นวายรอบๆตัวคุณบ้างไหมครับ เคยไหมครับที่คิดฝันอยากจะเอาตัวคุณออกไปสู่โลกที่สงบ จนคุณมีเวลาจะสูดหายใจลึกๆให้เต็มปอด และได้ซึมซับเอาความงดงามของสรรพสิ่งรอบๆตัว มาสิครับ ในตอนแรกของรอบกองไฟ Podcast วันนี้ ผมจะพาคุณมารู้จักกับเครื่องมือสี่อย่าง ที่จะพาคุณเข้าไปสู่โลกของธรรมชาติที่สงบ แล้วก็สวยงาม วันเวลาก็เดินอย่างเชื่องช้าอย่างที่มันควรจะเป็น ผมเรียกมันว่าจักรวาลที่ทับซ้อนอยู่ในโลกอันวุ่นวายที่เราอยู่กันทุกวันนี้ครับ ตามมาเลยครับเครื่องมืออย่างแรกก็คือการเดินทางที่จะทำให้คุณหลุดพ้นไปจากความวุ่นวาย เราเรียกมันว่าแคนูแคมปิ้งครับ แคนูแคมปิ้งไม่เหมือนกับการล่องแก่งหรือว่าไปพายเรือเล่น เพราะว่าเราจะเอาข้าวของทุกอย่างที่จำเป็นที่เราจะใช้ในเวลา สามวัน สี่วัน ใส่เรือ แล้วก็ล่องไปในแม่น้ำสวยๆ เจอที่ไหนสวยงามเราก็พักกางเต็นท์แคมป์หลุดไปจากโลกที่วุ่นวายไปเลยครับ พวกเราที่ชื่นชอบการใช้ชีวิตกลางแจ้ง ย่อมจะเคยออกไปเดินทางท่องเที่ยวในธรรมชาติ แต่ผมบอกได้เลยครับว่าไม่มีวิธีการเดินทางแบบไหน ที่จะพาคุณไปสู่โลกที่สงบปราศจากความวุ่นวาย ได้ดีกว่าแคนูแคมปิ้งครับ ลองจินตนาการถึงการที่คุณจะได้นั่งอยู่ในเรือ ที่ล่องไปตามแม่น้ำใสๆ สองข้างทางปกคลุมไปด้วยต้นไม้ใหญ่ไม่มีเสียงเครื่องยนต์กลไกเลยเลยนะครับ มีแต่เสียงน้ำ เสียงลมพัดใบไม้ เสียงนกร้อง เมื่อใจคุณสงบขึ้นอีกขั้นหนึ่ง คุณก็อาจจะได้ยินเสียงเรือแหวกน้ำ เสียงน้ำที่หยดลงจากพายทุกครั้งที่คุณยกพายขึ้น พอเย็นค่ำก็เลือกที่เหมาะๆจอดเรือตั้งแคมป์ริมน้ำ พอคุณมองไปรอบตัวก็ไม่เห็นถนนไม่ไม่มีผู้คนไม่มีสิ่งก่อสร้างใดๆเลย มีแต่ธรรมชาติ ในมุมที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วก็ไม่ค่อยมีใครได้เห็นหรอกครับ พอค่ำลงก็ล้อมวงกินอาหารกับมิตรสหาย นั่งคุยกันรอบกองไฟ พอดึกหน่อยได้ที่ก็แยกย้ายกันไปนอน แต่ถ้าหากคุณเงยหน้าขึ้นไปสักนิดหนึ่งก่อนจะเข้าเต็นท์ คุณก็จะได้เห็น ดาวเต็มท้องฟ้าอย่างที่คุณไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน อีกวิธีหนึ่งที่จะเดินทางไปสู่โลกกลางแจ้งที่สงบได้ ก็คือการเดินป่าครับ แต่ผมไม่ได้หมายถึงการเดินป่าในเส้นทางสั้นๆในเส้นทางยอดนิยมที่เต็มไปด้วยผู้คน หรือการเดินป่าเพื่อจะพิชิตยอดเขาอะไรนะครับ การเดินป่าเพื่อจะให้เข้าไปถึงโลกที่สงบภายในใจเราได้ ควรจะเป็นการเดินทางระยะไกลครับ ที่จะทำให้เราหลุดพ้นไปจากโลกที่วุ่นวายอย่างน้อยที่สุด สามถึงสี่ วัน เราต้องเป็นการเดินที่ไม่เร่งรีบไม่ต้องแข่งกับใครนะครับ การเดินแบบนี้จะทำให้เรามีเวลาอยู่กับตัวเอง ได้เห็นธรรมชาติอย่างแท้จริงอย่างที่มันควรจะเป็น ได้เรียนรู้ว่า ของที่จำเป็นต่อชีวิต มีไม่กี่ชิ้นครับ ที่เราจะสามารถใส่เป้แบกมันติดตัวมาได้ ได้มีเวลามองย้อนไปว่า เรื่องราวต่างๆที่เราเคยมองว่าเป็นปัญหายิ่งใหญ่ตอนที่เราอยู่ในเมืองเนี่ย ความอยากได้อยากมีทั้งหลายที่ทับถมให้ใจเราวุ่นวาย พอเรามองจากมุมนี้ เรื่องเหล่านั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องไร้สาระสิ้นดีเลยล่ะครับ จากประสบการณ์ที่ผ่านมา ที่เราเคยไปเดินเส้นทางเดินป่าระยะไกลต่างๆเนี่ย นอกจากที่เราจะได้พบความสงบระหว่างที่เราเดินแล้ว พอเราไปถึงปลายทางเราอาจจะพบว่าเราเนี่ยกลายเป็นคนใหม่ ที่ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วครับ ลองดูนะครับเรื่องนี้อธิบายไม่ได้ ต้องให้คุณสัมผัสด้วยตัวเองครับ วิธีที่สามที่จะเดินทางไปสู่โลกกลางแจ้งที่สงบ อันนี้เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบแล้วก็รักสายน้ำเหมือนกับผมครับ นั่นก็คือการตกปลาแบบ fly fishing การตกปลาแบบ fly fishing เนี่ยไม่ได้เพียงแต่มีความงดงาม ในท่วงท่าในการตีสายเหมือนที่เราเห็นในภาพยนตร์เรื่อง A River Run Through It เท่านั้นนะครับ เพราะการตกปลาแบบนี้เนี่ย มันแตกต่างจากการตกปลาแบบอื่นมากครับ คุณจะต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจแล้วก็สังเกต ทั้งสายน้ำ ปลาแล้วก็ธรรมชาติทุกอย่างรอบๆตัวอย่างลึกซึ้ง ก่อนที่คุณจะเริ่มตกปลาได้ซะอีก ถ้าคุณได้รู้จักกับการตกปลาแบบ fly fishing แล้วคุณอาจจะหลงรัก หรือผมอาจจะใช้คำว่าลุ่มหลงนะครับ เพราะว่ามันมีเสน่ห์มากครับ แล้วการตกปลาแบบนี้ก็จะพาคุณไปอยู่ท่ามกลางสายน้ำสวยๆ กลางป่าลึก ชายฝั่งทะเล ที่ไหนมุมไหนสักแห่งหนึ่งในโลกที่ คุณไม่มีทางจะไปครับ ถ้าคุณไม่ตกปลา ถ้าคุณไม่ตก fly fishing แล้วคุณก็ไม่มีโอกาสจะได้เห็นมัน นอกจากนั้นพอคุณไปถึง มุมสงบตรงนั้นแล้ว คุณก็จะได้ยืนสงบนิ่งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ที่งดงามนั้นเป็นวันๆเลย ปกติเราไปเที่ยว เราเดินผ่านเราเห็นน้ำมุมนี้สวยอ่ะถ่ายรูปรูปหนึ่งเราก็ไปถูกไหมครับ แต่ถ้าคุณตก fly fishing คุณอาจจะได้อยู่ตรงนั้นเป็นวันๆ หรือวันรุ่งขึ้นก็อาจจะกลับมาซ้ำอีก มีที่สวยๆแบบนี้อยู่ในโลกมากมายครับ อาจจะอยู่ใกล้ๆบ้านคุณ อาจจะอยู่ที่ในที่ที่คุณเคยขับรถผ่าน เพียงแต่คุณไม่เคยสังเกตเห็นมัน หรืออาจจะเป็นแม่น้ำที่คุณไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน อยู่ในประเทศไกลโพ้น อยู่ในดินแดนสุดจะทุรกันดารห่างไกล แต่เมื่อคุณหลงรัก fly fishing มันก็อาจจะพาคุณไปอยู่ที่นั่นได้ โดยที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อนครับ และเมื่อคุณไปถึงตรงนั้น คุณก็จะเป็นคนไม่กี่คน ที่จะได้เห็นโลกที่งดงาม แล้วก็ซ่อนอยู่ในมุมนั้นครับ นอกจากนี้การตกปลาแบบ fly fishing ยังมีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกับการอนุรักษ์ปลาในที่ต่างๆ ประเทศต่างๆ ทั่วโลกอีกมากเลยทีเดียว ไว้คราวหน้าผมจะมาเล่าให้ฟังมากกว่านี้ครับ ถ้าคุณมีข้อจำกัดที่ไม่สามารถจะเดินทางไกลๆได้หรือไปนานๆได้ ผมก็ยังมีวิธี เดินทางเข้าหาความสงบ แนะนำให้ได้อีกหนึ่งวิธีครับ นั่นก็คือการยิงธนู กีฬายิงธนูเนี่ยเป็นกีฬาที่สงบมากครับ คุณยิงธนูคนเดียวไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับใครไม่ต้องชวนใครไปยิง ไม่มีเสียงดังนะครับยิงถ้าเกิดที่บ้านคุณมีที่ว่าง ไม่ต้องมากครับอาจจะห้าเมตรเจ็ดเมตรสิบเมตรคุณก็สามารถจะตั้งเป้าแล้วก็ยิงธนูของคุณคนเดียวที่บ้านได้การยิงธนูเนี่ยทุกครั้งที่คุณหยิบธนูขึ้นมาหนาวสาย คุณจะได้อยู่กับตัวเอง คุณจะเรียนรู้ที่จะจดจ่ออยู่กับการยิงธนูดอกนั้นให้ดีที่สุด ตัดความวุ่นวายและความคิดที่สับสนออกไปจากหัวคุณให้หมดสิ้นครับ ไม่ต่างกับการนั่งสมาธิ ธนูเนี่ยนอกจากจะเป็นอาวุธโบราณที่ มีมาเป็นพันๆปีในหลายๆชาติทั่วโลกนะครับ ทุกวันนี้มันก็ไม่ได้เป็นอาวุธแล้วครับมันมันล้าสมัยเกินไปละแต่ว่ามันกลายมาเป็นกีฬานอกจากนั้นเนี่ยในบางประเทศในบางที่เนี่ย มันกลายเป็นศิลปะครับ อย่างเช่นในญี่ปุ่นเนี่ย การยิงธนูเป็นศิลปะแขนงหนึ่งของปรัชญาเซนนะครับซึ่งเป็นเรื่องน่าสนใจมากซึ่งในวันหลังผมอาจจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง แต่สำหรับตอนนี้ถ้าเกิดคุณไม่มีเวลาไปเที่ยวไหนนะครับ ลองยิงธนูดูสิครับ คุณอาจจะได้พบเวลาสงบสงบสักช่วงเวลาหนึ่งของวันที่วุ่นวายของคุณในระหว่างที่คุณยิงธนูครับ ที่เล่ามานี้ก็คือสี่วิธีที่ผมพบว่า เป็นวิธีที่ผมทดลองแล้วแล้วก็มีความสุขมาก ก็เลยอยากจะมาแบ่งปัน ให้ฟังนะครับว่าสี่วิธีนี้คือวิธีที่จะพาเราไปพบกับความสงบของธรรมชาติในโลกที่ผม เรียกว่าจักรวาลที่ทับซ้อนซ่อนอยู่ในโลกที่วุ่นวายของเราอีกทีหนึ่งแล้วแต่ว่าใครจะหาเจอหรือเปล่า มันก็คงมีวิธีอื่นอีกเยอะแหละครับ ลองแบ่งปันกันดูนะครับเพื่อนๆมีวิธีไหนมีกิจกรรมกลางแจ้งอะไรที่คุณชื่นชอบแล้วก็พาพบพาคุณไปพบความสุขในการใช้ชีวิตกลางแจ้ง มาแบ่งปันกันครับคอมเมนต์เล่าให้ผมฟังบ้างนะครับเผื่อเราจะได้พูดคุยกันในครั้งหน้า ในครั้งต่อๆไปของรายการผมก็อาจจะเอาเรื่องราวของสี่อย่างนี้มาเล่าให้ฟัง ในรายละเอียดมากขึ้นอาจจะบอกเล่าว่าไปเที่ยวที่ไหนยังไงบ้าง นอกจากนั้นนะครับก็จะมีเพื่อนๆผมมาบอกเล่าเรื่องราวของพวกเขาเรื่องราวหลากหลายที่น่าสนใจนะครับ ในมุมแตกต่างกันไปผมเชื่อว่าคนที่รับฟังก็อาจจะได้รับความสนุกสนานกับแขกรับเชิญเหล่านั้นนะครับ เจอกันครั้งหน้านะครับก่อนจะถึงวันนั้นขอให้คุณมีความสุขกับการออกไปใช้ชีวิตกลางแจ้งครับ
About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be. Life with no distractions, we'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out, die with my own doubts. Be free with me. Let's go, let's be free.